ติดวินแล้วอย่างงาม ISUZU V-cross ปี 2020 ป้ายแดง ติดตั้งแล้วและดูเดิมๆ ไม่มีพลิกเพียน ดูไม่ออกว่ามีติดตั้งวินอยู่ ทางทีมช่างของ Hi-Winch เป่าขาเกียร์ของวินเพื่อสะดวกในการใช้งาน ไม่ต้องคอยปิดเปิดฝากระโปรงรถ และมีบานพับป้ายทะเบียน เมื่อใช้ก็เปิด ไม่ได้ใช้ก็ปิด แต่งานทั้งหมดนี้ล้วนต้องใช้ทักษะและความสามารถพิเศษจากช่างอย่างเป็นอย่างสูงมากๆ เลยครับ ส่วนตัววินลูกค้าเลือก Hi-Winch PS 12,000 Heavy Duty ตัวมอเตอร์เบาหนึ่งนะครับ สังเกตตัวมอเตอร์ ฐานของมอเตอร์จะไม่เหมือนทั่วๆ ไปในท้องตลาด ซึ่งประสิทธิภาพจะสูงกว่าปกติ ถ้าแกะมอเตอร์ออกมาดูครับ
Nice.